เริ่มต้นวันด้วยซอยจุ๊ค่ะ ไปใส่เนาะทางนั้นดี เลย ปีกไก่ทอด ตามด้วยตำถาดค่ะ
อากาศบ่สะดวก
เมนูขายดี อันนี้ก้อยหอยนะคะ ก้อยหอยเชอรี่ เครื่องก้อยหอยนะคะ เอาลงไปแบบนี้เลยก็คน
เอาสวยหนึ่งจาน
ลาไปก่อน ก้อยหอยไปเลยค่ะ ออเดอร์ใหม่มาอีกแล้วค่ะ นี่กำลังค่ายตะขาบกำลังค่ายตะขาบ
ได้แล้ว
เอาได้แล้วก็เอาแล้ว ตำป่านะคะ อันนี้คือตำป่า เออยั่วซะก่อน เออ โปะด้วยถั่วงอก โอ้ยกำมือใหญ่แห้งโอ้โห นี่ค่ะตำป่าพร้อมเสิร์ฟ ไปค่ะ ต่อไปเป็นตำลาวหอยแครง เดี๋ยวเราสิมาเอาหอยแครงอยู่ข้างสมบัติเข้าไปให้สาวแต้ม ลาวหอยแครงค่ะ แกงหวาน เป็นแบบนั้น เอาอะไรนะ
ขนมจีนเปล่าค่ะ
ออเดอร์ใหม่มานะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ตำลาวปีกไก่ทอดแกงหวายข้าวเหนียวสองค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ